ครับ วันนี้อยู่กับช่องทรงเอ SHOP ครับผม ผมต้าครับ
ผมโอมครับ
ผมแบงค์ครับ
ผมตาครับ
วันนี้เราจะมาถ่ายรายการกล่องจุ่มอาหารกันนะครับ แล้วก็เอามาแลกกันในกลุ่มนี้นะครับผม
ที่เพื่อนๆทำมานะครับ
เฮ้ยอร่อยนะบักเขาว่าอร่อยนะบัก
มาครับครับสุ่มครับ
ได้
เราจกมือเข้ามาเดี๋ยว
โอ้คุณคนเมียงนะครับจบ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งเปิดนะครับใช่ไหม
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันดีกว่า
เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน นี่ครับ
โอ้ยผมได้กัมพูชาเอ้ย
ไม่มีครับไม่มี
มาเปิดกันเลยนะครับผม ผมได้ของแบงค์นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจกฉลากได้อาหารฝรั่งเศสวันนี้มีองุ่นชีสขนมครับ แล้วก็อะไรไม่รู้ครับนี่
คุณจะทำอะไรของคุณครับ
ผมจะทำอันดับแรกจะเรียงขนมก่อนครับ เด็ดองุ่นก่อนครับ อันดับแรกพูดผิด
เดี๋ยวกูชิดเยิ่ม
กูชีสเยิ่มครับ เด็ดองุ่นก่อนครับ ได้ของซับครับ
ถึงแล้วผัดครับ น้ำมัน
นิดเดียวพอทุกคน
เปิดเตา แม่งไม่สุกครับทุกคน ใส่น้ำครับทุกคน ผักสุกแล้วครับผักผมนิ่มนะทุกคน จิ้มแบบจิ้มเหมือนขี้อ่ะ ผมใส่ก้อนนี้คน ก้อนแกงกะหรี่เฮ้ยผิดด้าน
ผมปิด ปิดไฟก่อน
เปลี่ยน เสร็จแล้วครับ แกงกะหรี่ผม น่ากินป่ะทุกคน เจอกันในคลิป
แม่ก่อนโอมครับ
เดี๋ยวเราจะเอามาม่าต้มกันนะครับ
วิธีต่อไปเราจะใส่ซอสนะครับ ซอสของมาม่าเกาหลี ก็ผงครับสาหร่าย เดี๋ยวขอคนให้เข้ากันก่อนนะครับ เอาใส่กล่องนะครับ ต่อไปเราจะใส่ ยำสาหร่ายสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ต่อไป กิมจินะครับ ผสมยำแมงกะพรุน ใส่เลยครับ ไปเราจะใส่ต๊อกบกกี้นะครับ ใส่เลยครับ
เสร็จแล้วนะครับ มาม่าเกาหลี สไตล์ญี่ปุ่น
ผมได้ของคุณต้านะครับ เหมือนที่คุยกันไว้เลย ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับใช่
เตรียมกันเหรอ
ชนครับ เยี่ยโบ
วันนี้ผมจับฉลากได้เป็นของประเทศอังกฤษครับ วันนี้ผมจะมาทำ <coughs> แซนด์วิชแฮมชีสกันนะครับ วัตถุดิบก็มีแค่แฮม ขนมปังนะครับ แล้วก็ชีสครับ ของยี่ห้อนี้ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะทาซอสมะเขือเทศลงไปก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เอาอะไรปาดก่อน ผมล้างมือแล้วนะครับ ทุกคน ต้องใส่เยอะนะครับแต่พอดีครับ อย่างที่สองเราก็ต้องใส่แฮมนะครับ นี่ใส่แฮมลงไปครับ ใส่ชีสนะครับ โปะลงไปนะครับ โปะแฮมไปอีกอีกชั้นนะครับผม แล้วก็เราจะทาซอสพริกนะครับ แค่นี้ครับ โปะเลยครับ นี่ครับผม ยังไม่ขาด เหนียวเกิน นี่เราข้างใน นี่ครับเสร็จแล้วครับของผม
อย่า
มาเราก็แลกกันเลยนะครับ อุ้ยก่อน
แล้วของผมอ่ะ
ผมครับ
เค็มครับผมว่าเค็มเค็มจริง
นี่ครับของผมน่ากินที่สุดนะครับเดี๋ยวจะจะมอบให้นะครับแต่เราไม่ให้ตะเกียบนะครับเดี๋ยวเล่นครับ
ผมไม่มีช้อนนะกินเอง
โอ้
นี่ครับ
ไม่มีช้อนกินไง
นี่ครับเราเราอย่าชี้นะครับเรารายการ
คน
กินเลยครับยอกยังไม่กินเลยครับ
น่าอีทจัดทุกคนน่าอีทจริง
ยังยัง
เดี๋ยวเรามารีวิวของกินแต่ละคนนะครับเริ่มจากแบงค์เลยครับ
เรายังไม่กินนะครับ
เหลือไส้กรอกได้นะ
กับข้าวสวยร้อนๆ
โอเคครับชิมมาชิม
มีเพียงเท่านี้ครับ น่ากินมากเลย
เปิดให้ดูหน่อยครับเปิดให้กล้องดูหน่อยครับ กล้องมาดูไม่ได้หรอกมั้งครับ
นี่ครับนี่
เมื่อกี้ยังเหม็นนะทุกคน
อือหือ
โอ้โห
โอ้โหสีสันผ่านนะครับ
กินมันกะหรี่ปั๊บเลยครับ
โอ้โหข้าวหงร้านนี้
ผม
อันนี้เปิดไปเลยนะ
ต่อไปนะครับ
พี่ยอนดีกว่า
ของผมเป็นของต้านะครับ
แม่ง
อันนี้มาจากประเทศอะไรนะครับ
อังกฤษครับผม
อังกฤษครับอาหารอังกฤษ ดูครับ
กดตรงนี้ครับ
อ๋อ นี่ครับ ไอ
แซนด์วิชแซนด์วิช
แซนด์วิชครับแซนด์วิช ตัดแล้วนะครับ เฮ้ยยังครับยัง จะไปดูของคุณต้านะครับ
ของผมเป็นน่าจะเป็นชีสบอร์ดนะครับ ผลไม้กับชีสนะครับนี่ครับ
อันนี้คิดของไม่เบิร์นไฟมาให้ก่อนครับร้านนี้
ชีสเขาเขากินอย่างนี้ครับผม
อ๋อโอเคครับ
เป็นของประเทศฝรั่งเศสนะครับครับผมผมมีแค่นี้แล้วครับ
ของผมครับของคุณแบงค์ครับมาม่าเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ของคุณโอม มาม่าเกาสี
เกาหลี
อ๋อดูครับทุกคน
ยำแมงกะสุนหัวกระสุน
เปิดยากคือ
เฮ้ย
นี่ครับทุกคน
ไม่ใช่เปล่า มันน่ากินจัดอะ
หอมจัดทุกคนหอมจัด
นี่ครับโชว์กล้องใหม่
ทำผมหงนะ
ลงลงโต๊ะนะครับ
หอมจริงทุกคนหอม
อืม
อืม
หอมจริง
มาเราเริ่มกันเลยนะ
ไม่มีช่อนอ่ะ
แล้วใช่ไหม
เว้ย
ช่อนอยู่ไหนอ่ะ
โต
เฮ้ยคามิน
เออ
จอนในกระเป๋ามา
เขมร
จอนในกระเป๋าหากันหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
คุณแบงค์จิ๋ว
จะคือกูเป็นเขมรไง
อะไร
กูเป็นคาแมร
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมารีวิว
อะไรนะครับผมเราจะมากินกันแล้วนะครับ
นะคุณแบงค์จอนครับจอน
อ๋อได้ละเกือบได้เป็นกุนคาแมร
ของคุณแบงค์กินยังไงเนี่ยผมยังไม่เคยกินเลย น่าจะกินอย่างนี้หรือเปล่า นี่นะครับของคุณแบงค์
โอ้โห
โหน่ากินนะครับของผมไม่ต้องกินอะไรยากนะครับก็คือแกะขนมปังแล้วแยก ไม่ครับกินทีเดียวครับ
พี่มาม่ามันแห้งเกินนะพี่มันเป็นแบบ
อ๋อมัน
นี่ครับข้าวสวยร้อนๆ
มัน มันต้มเมื่อเช้าอ่ะพี่พี่พี่
นะครับ
พี่คนก่อนนะพี่คนก่อนพี่ขยายก่อนดิพี่
เดี๋ยวผมต้องคนก่อนเหรอ
ของคุณแบงค์น่าจะต้องกินอย่างนี้นะครับ
ผมไม่ต้องคนเยอะก็ได้นะครับ
นี่ครับ ชีสกับองุ่นนะครับ
เดี๋ยว เฮ้ยคุณพี่ระวังไข่ลาวาแตกนะครับ เดี๋ยวไว้ช่างมันครับ
ไหนอะพี่ไข่หายอะพี่
เอาพี่ไข่หายครับพี่
อ๋อเจอครับพี่
อ๋อคนเลยพี่
โอ้
นี่ครับเราไปเอเลย
เอาก่อน
นี่ครับนี่ครับ
อืม
ครับ
ก็อร่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นมันมีเม็ดอ่ะ มันขมเลยอ่ะ
อืม
ไปชิมไหมเพื่อน เดี๋ยวผมทำให้โนม
อืม
ได้ครับ ชิมไหมครับ
อร่อยครับอันนี้ ตั้งอร่อยครับอร่อย
อืม
อืม
อร่อยใจเลยเพื่อน
คุณทราบครับเผ็ดไหมครับ นิดหน่อยเหรอครับ
โคตรอร่อย
ชิมไหมครับ
นี่คุณโอม
ได้ครับ แป๊บนึงสิ
โอ้โห
คุณกิน
มาเป็นลูกเลยครับ
กินเขากินเป็นลูกแต่ผม
โอ้โห
เฮ้ย
ผมกินเมื่อกี้
โอ้โห อันนี้ชี้หรือหลังคาบ้านนะครับเป็นแผ่นเลยครับ
ชีส นี่เราลองลองแบบชีสแห้งก่อน
คุณแบงค์ผมรู้ว่ามันเค็มคุณไม่ต้องฝืนกิน
อือหือ
ไม่เค็มหรอกก็เค็มอยู่อะ
กินกับข้าวเยอะดิ นี่ครับ
นะครับมา
ชิมไหมครับ
ไหนชิมหน่อย
ลองลองขอคำนึงขอคำนึง
โอ้
อ่ะคำนึงครับ โอ้โห
ได้กลิ่นหอมฝรั่ง
คำใหญ่เลยด้วย
ไหนครับ
อันนี้เป็นชีสแห้งนะครับ
เอาหมดเลยครับ
อือหืออื้อหือ ผมอ้วกครับ
หืม
อันนี้เอามากินกับอะไรนะครับ
อายอะไรอ่ะ
เม็ดครับเม็ด
อ๋อ
อันนี้มากินกับอะไรนะครับ
กินเปล่าๆเลยครับตัดเลี่ยนครับ
อ๋อ สัมผัสเรื่อง
ไหนคุณคนลองชิมผมดูดิ
ผมคุณคุณ
คุณซับผมขอชิมนั่นหน่อยดิคุณซับ
ของตัวเองมีชิมอยู่เหรอ
นี่นะครับ
ไม่โอ้โห
คุณไม่ชิมก่อนมาเหรอ
ยังไม่ได้ชิมครับ
นี่ครับ
ผมชิมของตัวเองผมยังไม่กินอยากกินของตัวเอง
คุณยังไม่อยากชิมอีกเหรอครับ
ชิมไหมชิมไหมชิมไหม
ไม่ไม่อร่อยไอ้เหี้ย
นี่นะครับเราจะเอาคำ
โอ้ยตากล้อง
นิด
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
อันนี้เราจะชิมของคุณซับนะครับ
คุณนักอ่ะซูชิครับอ้าม
คุณโชว์ครับ
อะไรยัง
ผมจะชิมแล้วนะครับ
อร่อยอร่อยไหมครับ
ผมจะชิมแล้วนะครับคุณซับ
โอ้
คุณไม่ว่าผมจะไหมครับ
ทำใหญ่ไปเพื่อน
เฮ้ยอยากตาก
เกมนี้อ่ะ
ชิมอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมทำให้
แล้ว
มือครับ
เกม
ไข่ยาเนี่ย
ห้า
อือหือ
อืมอร่อยไหมครับ
นี่ครับผมจะทำให้คนคนทำนะครับนี่ครับ
เค็มครับ
นี่ ชีสประวานนะ
นี่ครับเย็นๆนะครับ
อ๋อแบงค์โอมากาเสะ
นี่ครับ
คุณทองคุณเอาให้เพื่อนไม่ใช่เหรอ
ชิมนะครับ
เอาผมกินอยู่ครับคุณ
อ๋อเอาเอาอีกครับเร็วๆครับโอ้โหเสียน้ำใจนะครับไม่เป็นไรครับ
อืมได้ไม่ได้
ผมขอชิมของคุณบ้างคุณโอม
อันนี้ไม่ชิมกันหน่อยเหรอ
ไม่เอาผมไม่เอาผมจะ
อืม
อืม
มาผมขอเพิ่มมา
ทิ้งอยู่ จบนี้ผมทิ้ง
อ่ะ ชิมดู
อืม ผ่านนะครับ
ผมชิม
ชิมดูครับชิมดู
ผ่านผ่าน
นี่ ผมจะรังสรรค์เมนูคุณเองคุณโอม
ทิ้ง
อืม
ทิ้ง <laughs> ทิ้งนี่ทิ้งไม่กิน
อ้าว
อืม
ผมอมใส่ชีสหมดเลยอย่างนี้แหละ
ต้องใครกินครับ
เออ
คุณคุณชิมเลยก็ได้ครับ
ชิมไส้กรอกดีกว่าน่าจะอร่อย
ผมว่าจะมา โอเคโอเค
หืม
เดี๋ยวเราไม่ต้องสนอะไรครับเรากินดีกว่าครับเราอยู่กับรายการกินนะครับใช่ไหมครับ
เราอยู่ไหนครับ ถูกครับ
ถูกครับ
กินไม่หมดผมไม่จบกองนะ
คุณต้าครับผมขอชิมหน่อยครับ
เอาเลยครับผม
โอ้โหอร่อยนะครับ
นี่คืออะไรครับคุณแบงค์
ขนมครับขนม
โชว์
นี่ผมกินกับอะไรอ่ะ
เขาก็ เขาก็
กินเปล่าๆนะครับตัดเลี่ยน
เนี่ยเขาก็นั่งกินแล้วเขาก็รออันเนี้ยเขาก็คือคลิปหมดเลยอ่ะ
ซิมซิมซิม นี่คืออย่างบ่
มามามันเป็นดงแล้วนี่หรือเปล่า
ไอ้
อันนี้
ปักไอ้กีเกีย
ปลาวาฬนะ
ตอกอะตอกอะ
ตากล้องของเรานะครับเดี๋ยวเราให้ตาตากล้องชิมทีละอย่างครับนี่ครับ
ผมให้ตาก่อนนะ
โคตรเหนียว อืมเส้นมันอันนี้ครับตากล้อง
ชิมมันต้อง
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยปล่อยผ่านนิดหน่อยปล่อยผ่านนะครับ
มันต้องเบอร์นะครับ
นิดหน่อยปล่อยผ่านนะ
เราไปชิมแกงกะหรี่ดีกว่า หรือว่าไก่
เฮ้ยยังไม่กินไส้กรอกเลย
อันนี้ไก่เหรอ
เออ
อืม
อ๋อ โอเคโอเค
ครับเลยครับหลังกล้อง
ก็อร่อยครับทุกคน
นะครับ
กินแซ่บไหนลองชิมมันนั้นดูหน่อยครับอยากอยากลองชิมอ่ะอยากลองชิมเราอยากลองชิม
กินข้าวไหมครับกินข้าวไหมครับ
นะครับอู้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้
ชิมชิมชิม
โอ้ยเค็มคุณไม่ต้องฝืนกิน
เอ้ย ผมซับอันนี้แถมให้ผมได้ไงเนี่ยแถมมาแถมให้ผมเหรอให้ผมกินเห
อร่อยอร่อย
ผม
รอ
ไม่ผมแถมเม็ดให้
ขอชิมอันนี้ได้ไหมครับ
กินแล้วครับ
อ๋อ
เอาคุณผมรู้คุณอยากกินข้าว
อันนี้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาผมอิ่มแล้ว
ผมว่าไอ้อร่อย
เนื้อองุ่น
โอ้เสียน้ำใจอ่ะ
หืม
เสียเสียน้ำใจว่ะ
อืม
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมกินนี่ก่อน
คนตั้งใจทำอ่ะ
อร่อยนะผมว่าอร่อยนะ
นี่ครับ
อันนี้สาหร่ายพวงองุ่นด้วยครับ
เอาทำมาอินเดียไหมเอาข้าวโปะกับมาม่านะ
ทุกคนเห็นเมนูอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูใหม่ให้เพื่อนกินนะครับ
จับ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 ครับผมจับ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 
เออบิสกิตอ่ะ
เฮียกูว่าขี้แตก กูว่าขี้แตก
อืม
ไปครับ
อร่อยฮะอะไรอะไรเนี่ย
กูว่าขี้แตก
กินให้กล้องดูครับ
อันนี้อร่อยเพราะว่าอันนี้อร่อยถูกละ
นี่นะครับ แกงกะหรี่กับอันนี้ชื่อว่าขนมเลยนะครับ
ไอ้แครกเกอร์ครับ
ไม่รู้ครับกินกันไปมา
แครกเกอร์กับแกงกะหรี่
จัดไปใครจะชิมก่อน
จัดไปนะครับขออนุญาตใช้ช้อนนะครับ นี่ครับ
โอ้ยขี้วันนี้ขี้อ่ะ
อืม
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 อ
อร่อยเหรอื
ม
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
อืมไปผ่านครับ
ของคุณโอมอร่อยมากเลย
ตัดเลี่ยนครับ
ตัดเล่นตัดเล่นอันตัดเล่น
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
อืม
เดี๋ยวมากินทางทางด้านของผักนะครับ
ไม่ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผักขนม
ไม่ใช่ขนมครับผลไม้
ของคุณโอมเผ็ดมากนะครับ
ผมก็ว่างั้นแหละครับ นิดหน่อยปล่อยผ่านครับ อันนี้เป็นชีสอะไรครับคุณต้าชีสปลาโลมาครับ
ใช่ครับเป็นมาซาเรลล่าเลยแบบ
มีแคลเซียมนะครับ
แฮปปี้ชีส
แต่กล้องในหิวแล้วมั้ง
ผมเริ่มอิ่มแล้วทุกคน
เริ่มอิ่มแล้วครับเริ่มอิ่มแล้ว
กินให้หมดละ
ไม่หมดครับไม่หมด
อันนี้นะครับกินให้หมดนะครับของใครครับ
เหลือก็ทิ้งครับ
ของใครกินให้หมดนะครับ
เอ้ยคุณได้ผมกินให้หมดนะ ตั้งใจทำสุดฝีนะ
อืม
สีเท้าเปล่า
ให้ตากล้องกินให้ตากล้อง กินให้ตากล้องกิน
ประมาณนั้นประมาณ
ตากล้องในหิวตากล้องในหิวแล้ว
ผมแสบลิ้นหมดแล้วครับตอนเนี้ย
เอาละครับตากล้องของเราหิวแล้วนะครับ
ผมว่าอร่อย จริงอร่อย
เกี๊ยวนี้ยังกินอยู่
มันมันอร่อย
อย่าอย่า เมื่อกี้เป็นการแสดง
อ๋อมีไส้ ชีสชีส
ผมว่าอร่อยนะแกงกะหรี่อ่ะ
อย่าบอกนะ
นี่นะครับของผมเอง
อันนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตเฉยนะครับ
โอ้ย
โอ้ย
ทำได้ไงเนี่ย
อย่านะครับ มันไม่อร่อยนะครับอย่าไปทำตามเขานะครับ
อืม
โอ้โห
อร่อยครับ
ผมแทบไม่อยากกินครับของตัวเองอ่ะ ผมกินของเพื่อน
อืม
เนี่ยของตัวเองไม่กินแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยชิมชิมดูหน่อยไหมชิมดู
เขาก็บอกอยู่
คืนผมชิม
รายการทำมาให้เพื่อนกิน
ใช่
ผมก็เองอ่ะ
อืมเอาเลย
เอา ไม่บัง กินหมด เห็นไหมผมมันเป็นตัวเนี้ย
ผมว่าจิ้ม
โน่
อืมนิดหน่อยนิดหน่อยไปผ่านนิดหน่อยไปผ่าน
ขนมปังจิ้มโอ้
คุณซับครับผมขอชิม
โหอันนี้ กินรายการ
เลยครับ
จ๊อบแจ๊บด้วยครับ
คุณซับชิมหน่อยครับ คุณซับข้าวเที่ยงนี้ โรงอาหารไม่ต้องกินแล้วมั้งครับ
ก็อร่อย ทีมงานมีทิชชู่ให้ผมไหมทีมงาน
โอ้โห
เมื่อผมต้มไปหมดแล้ว
กินกับนี้เนี่ยกินกับนี้เนี่ย
โอ้โหพี่พี่ก็ใส่เกิน
ชีสชีสครับ
คุณแบงค์ได้ชิมไหมครับมาม่าเกาหลี
ชิมแล้วครับ
ผมว่าอันนี้อร่อยนะ
ไหน
เนี่ยกินแต่ไก่อ่ะ
ก็ไก่กูใส่น้อยเลย
อืม
แบงค์แบ่ง
โอ้โหเผ็ดจริง
เห็นไหมครับ
ยี่แทบสะอึก
อ่ะ
อะไรเนี่ยไม่เห็นมีไก่
มีอะไรไม่รู้
นี่ผมเจอละ
นิดเดียว
เมนูที่ผมทำมาก็น่าน่าจะอร่อยสุดครับ
มันเย็นแล้วทุกคน
เดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวเราไปช่วยกันโหวตนะครับเมนูของใครจะอร่อยที่สุด กินให้หมดครับอย่าให้เหลือ
เพราะว่าเผ็ดจริงเผ็ดจริงเพราะว่าเหงื่อออกทุกคน
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
เดี๋ยวก่อนครับ
มันมันมันเป็นของเผ็ดครับ
โอ้ไม่ร้อนลืมไปเป่าไหม
ไม่กินหรอกคุณ
เออ อร่อยจนต้องอยากกลับไปกินเองครับ
อ่า
อร่อย
เผ็ด
โอ้ทุกคนมันแบบมันหมดไวจังอ่ะผม เยอะจังอ่ะ
ข้าวมันน้อย
อ๋อ
อืม
พอไหมทุกคนไปบวชกันไหม
มาปะ
ของของไอ้บอลำสุด เอาสูตรการกิน
ฮะ
ของอะไรของอะไรเป็นลำซุปสูงกิน
เฮ้ย ทิ้งเอาสูตรกันหมดอ่ะ
โอ้
แล้วก็คือคนตีบล้ำกิน คนตีเนี่ยมาบล้ำกิน
โอ้ยิ่ง
เป็นกิมจิเหรอเนี่ย
อืม
มา
โอ้ย
โหวตโหวตผม
วนเราวนเราวนวน
ไม่แบบโหวตอ้วก
เดี๋ยวเขาจะโวยจะไหน
วนยังไง
มันก็อร่อยลูกทุกอย่างแล้วเนี่ย
ทำเขาจะโวย จี้กันหรือว่าอะไร
อ่ะ
จี้ครับว่าของใครว่าว่าของใครบล้ำอ่ะ
เออ เออ
เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันนะครับว่าที่ทำมาของใครไม่อร่อยที่สุดครับ
รถ
กินซูนกันนะ
เออ
โอ้ย
มาของแม่ของแม่กัน
อ่ะ อ่ะของผมครับ
ของแบงค์เหรอ
ผม กี่คะแนน
อันนี้นะครับ
ของโอมอร่อยอ่ะ
ผมว่า ผมให้ประมาณห้านะครับ
แน่น้อยเกิน
เพราะว่า มัน อร่อยแต่อันนี้ครับ
เอ้า
ชีสชีสมันเย็นไปหน่อยครับ โควต้าให้กี่คะแนนครับ
ผมให้สี่ อร่อยสี่นี่คือเนี่ยแครกเกอร์
ผมให้สี่ครับเอาให้ชีสอ่ะชีสอันเดียว
ได้ละ เฮ้ยผมซวยดิแบบเนี้ย
ไม่โดนคุณไม่โดน
สวยครับ
ของคุณโอมมา
ของคุณโอม
ผมให้สิบเลย
โอ้ย
เออผมให้เก้า
ผมก็ให้สิบ
มันเผ็ดมันเผ็ดเกิน
โอเคครับ
มันต้องกินกับน้ำด้วยไงมันไม่มีน้ำอ่ะ ก็เลยเผ็ดอ่ะ
ของคุณซับเหรอ
ของผมดิผมก่อน
อ๋อ ของคุณต้าครับ
แซนด์วิชแซนด์วิช
แซนด์วิชอ่ะมันก็ทั่วไปของผมอ่ะ
ผมให้เจ็ดผมให้เจ็ดอ่ะมันมันมันเย็น
ผมให้ แปดครับ อร่อยอยู่ครับผม
ผมให้เก้า
ผมให้แปดครับถ้าอุดอีกนิดนึง ให้สิบ
ของคุณซับ
เอาของผมอ่ะ
ผมให้เจ็ดอ่ะ
โอเค็ม
เออ
มันมันเค็มแต่
คุยดีแหละคุยดี
ข้าวข้าวเขาให้เยอะไงก็เลยกินอ่ะผมกินแค่ไก่อ่ะ
ก็กูซวยเฮีย
ผมกินไก่อ่ะ
ผมให้ ผมให้หกไก่เขา
โอ้
เพราะว่าไก่เขานุ่ม
วันนี้เดี๋ยวผมซวยดีครับแบบนี้ทำไงเนี่ย
คุณแบงค์อ่ะ
ให้สอง
โอ้โห
ผมไม่ให้สอง
โอ้คุณตัดคะแนนแล้วเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
คุณตัดคะแนนอ่ะ
ทำไมให้สองครับ
เดี๋ยวผมไม่รู้แต่ว่าผมซวยแน่ๆ
เดี๋ยวโดนแพ้ผมให้สอง
แพ้แน่ผมแบบนี้
ประกาศคะแนนนะ
คุณต้าอย่าเพิ่งกินหมดนะครับเดี๋ยวผู้แพ้ไม่มีลงโทษครับ
อืมกินเลย
ไม่มันมันต้องลงกันมันต้องลงกัน
เอาเอาที่สูงสูงก่อนได้ไหมโจคนได้เยอะสุดอ่ะ
ไม่ได้บวกไอ้เนี่ย
อันนี้ขอชิมเลย
เอา เดี๋ยวไปเช็คละเรากำลัง
เนี่ย
อ่า สับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
สับ
เดี๋ยวผมทำอาหารผู้แพ้รอนะครับ มาครับ
อ๋อเออไอ้ไอ้ไอ้
การเป็นผู้
คุณเล่าหน่อยเนี่ย
ผมขออนุญาตปิดนะ
ไม่มันต้อง
มา
อืมอืม
ขออนุญาตเก็บนะ
อืมเดี๋ยวก่อน
อาหารผู้แพ้ซวยละ
คน คะแนนน้อยที่สุดนะครับ
เดี๋ยวอันนั้น อันนั้นท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
เอาเป็นเอาเป็นเหรอ
สิบสามคะแนน
โอ้ย มาครับผมขอแกงกะหรี่นะครับคุณครับ
ของ
คุณอย่าคุณรีบปิดอย่างนั้น
ของแป้ง
เปิดให้ไง
เฮ้ย
ผมให้ไง
ทำไงดีเนี่ย
นี่นี่นะครับ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย
อย่าเยอะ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 
ว่าหาไก่ให้เลยดิ
เฮ้ยเยี่ยแบงค์คะแนนห่างกูไปคะแนนเดียว
ไม่เหรอ
คุณเท่าไหร่ครับคุณซับ
แบงค์ได้สิบสาม
เดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้ท็อปปิ้งที่คุณต้าทำไว้รอนะครับ
อร่อยดีกว่านี้
เราจะมาใส่ท็อปปิ้งนะครับ
โอ้โห
จะกิน
หน้าหม่ำจริง
จะกินเองหรือให้เพื่อนสั่งให้ครับ
กินเองก็ได้ครับกินเองกินเองโอ้ย
โอ้โห ผม
นี่ครับ
ผมว่าผมใส่เป็นท็อปปิ้งนะครับคุณแม่งโอ้ย
นี่เลยครับจะได้เข้าเนื้อ
โอ
เฮ้ย
้ย
ผมคิดออกแล้วครับคุณต้า
เอาไป
คลุกก่อนครับคลุกก่อน
เพราะผมว่าน้อยไปนี่ใส่อีกดี
วัตถุดิบน้อยเหรอครับ
คั่วไก่ดีครับคั่วไก่
เฮ้ยแป๊บนึงครับสายเรียกเข้า เอาไก่เหรอคุณแบงค์ นี่นะครับได้แล้วครับ เขา
ฮะ
จะกินแบบ
ญี่ปุ่นงี้เหรอ
อ๋อกินแบบญี่ปุ่น
นี่ไงครับโอ้ย
โอ้ยอิกิราเตมา
ชื่อข้าวสปาเกตตี้โรยแกงกะหรี่
โอ้โหย
กินครับ
ไม่น่ากินสุดๆครับตอนเนี้ย
ไม่หมดนี้รายการเราไม่ปิดนะครับ
โอ้โห
หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับ กินแค่พอลงโทษครับ
อืมคุณกินชีสด้วยดิ
ชีสครับชีสเสียดาย้
โอ
สักสามคำไป
คำเดียวพอ โอ้กูไม่มีข้าวสักไม่มีข้าวเลย
เอออ่ะเส้นเสร็จข้าวต่อใช้ช้อนเลยพี่ใช้ช้อนเลยใช้ช้อนเลย
กินแบบญี่ปุ่นครับ
เฮ้ยมันไม่ได้ข้าวอ่ะ อืม น่าจะมีวาซาบิมาเห็นหน่อย
อืม
โซยุเห็นน้อย
อืม
คุณรอเหรอคุณขี้เหรอ
โอเคครับจบเพียงเท่านี้อ้าวยังยังเหรอ
ยังไม่จบครับกี่คำครับใช้ช้อนครับคำสุดท้ายคำสุดท้าย
อืม
เดี๋ยวเราจะเก็บกันแล้วนะครับ เร็วครับเวลาจะหมด
เอาไม่ไหวแล้วครับ
อืม
มาพอกันไหมคุณ
อืม
ผมว่าพอดีกว่าป่ะ
พอแล้วเนาะ
จะอ้วก
พี่ ขี้เหงานะขี้เหงาเด้อ
โอ้โหเดี๋ยวว่ากินครับ
ขออนุญาตเก็บนะ
นี่ครับ
องุ่น
texture เขาก็มาแพงนะครับทำไมเขาโดนลงโทษผมก็ไม่เข้าใจนะครับ texture เขาเยอะนะครับ
เก็บขยะ
ลองกินดูไหมคุณโอม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาครับผมผมไม่ได้แพ้
โอ้ย
คุณแบงค์ขยะคุณอ่ะอ่าผมให้เม็ดด้วยเม็ด
ทำเล่นด้วย
เก็บไว้ดี มาครับ วันนี้ก็พอหอมหอมปากหอมคอนะครับกินได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
อิ่มมากเลยครับ พออร่อยครับพออร่อย
ถูกครับ
กินไม่ได้ก็ทิ้งครับ อย่าไปคิดมากแล้วครับ
นะครับผม
สำหรับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์
ครับ
กดแชร์
กดแชร์แล้วก็กดซับสไครบ์
และกด subscribe นะครับกับช่อง
ด้วยครับ ส่ง A Shop นะครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ บ๊าย